Tax ต้อง save ภาษีต้อง cut กับ FINNOMENA Together เอาละครับ ก็มาถึงฤดูการประหยัดภาษีของปีนี้แล้ว วันนี้ทีมงานของ FINNOMENA เลยถือโอกาสมาเจาะลึกมุมมองเกี่ยวกับกองทุนลดหย่อนภาษี จากกูรูด้านการลงทุนสไตล์ Trend Following Investor อย่างพี่แบงค์กันถึงบ้านกันเลยทีเดียวครับ จะรอช้าอยู่ใยไปคุยกับพี่แบงค์กันเลยดีกว่าครับ
พี่แบงค์หน่อยนะวันนี้พี่แบงค์ครับ ฮัลโหลใครอยู่ไหม
ครับ อ้าวสวัสดีครับมาหาใครเอ่ย
สวัสดีครับพี่ โอ้โห
พี่แบงค์ไม่อยู่บ้านครับ
โอ้โหแล้วใครบอกว่าเปิด
<laughs>
รบกวนหน่อยครับพี่วันนี้
ครับผม
พอดีมีเรื่องปรึกษา
ต้องมาถึงบ้านกันเลยทีเดียว
เรื่องเงินเรื่องใหญ่พี่
เรื่องอะไรเรื่องอะไร
เรื่องเงินเรื่องเงินเอาจริง
เรื่องอะไรเงินถ้ายืมตังไปนู่นอยู่ซอยนู้น
รบกวนหน่อยพี่พอดีมันใกล้ปลายปีแล้วอะ
อ่ะ
อยากรู้เรื่อง กองทุนลดหย่อนภาษี
โอ้โห
ปรึกษาหน่อยเรื่องนี้
เดี๋ยวฝนมันครึมๆแล้วเข้าไปคุยในบ้านแล้วกันยาวน่าจะยาว
ได้ครับพี่เอายินดี
ไป ว่าไงครับ
คนแก้วพี่
ชนเลยอ่ะ
ทุกคนเลย
แก้วเปล่า
โอเค บ้านนี้โอ้โหพี่ซื้อมานานยังอ่ะพี่
ซื้อมาประมาณ8ปีแล้วครับ8ปีแล้วแต่ว่ามาอยู่จริงเนี่ยเมื่อประมาณ5ปีที่แล้ว ซื้อตอนที่รู้ว่ามีน้อง พระพายนี่แหละแต่ว่ามาย้ายมาอยู่จริงตอนที่น้องแบบว่าเริ่มช่วยเหลือตัวเองได้แล้วเริ่มเดินได้เริ่มอะไรได้ก็ย้ายมาอยู่เป็นครอบครัวเดี่ยว ประมาณนั้น
เท่าไหร่พี่ถามได้ปะเนี่ยบ้าน
11 11
11
11ไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะบ้านหลังเล็กๆอยู่กันน่ารักน่ารัก
11 เอ้ยเอ้ย หมดแล้ว เคลียร์แล้วบ้านหลังนี้
ยังต้องผ่อนอยู่ยังต้องผ่อนอยู่บ้างยังต้องผ่อนอยู่บ้าง
อืม
แต่ว่าก็เขาเรียกว่า คือพอเรามีลูกอ่ะใครมีลูกก็แล้วแต่นะเราจะต้องการพื้นที่เราจะต้องการสเปซเอาไว้และอีกเรื่องหนึ่งคือแบบว่า พี่เคยใช้ชีวิตที่คอนโด คือถ้าตอนนี้ยังอยู่คอนโดนะพี่ว่าพี่ live Morning Brief กับปั๊บตอนเช้าไม่น่าจะได้ลูกน่าจะตื่นมางอแงเจียวจ้าวน่าจะทรมานอยู่ก็เลยต้องแยกโซนแยกอะไรกันบ้านนี้ก็เลยแบบว่าก็ตอบโจทย์ชีวิตนะตอนนี้ครับ
อืม งั้นก่อนจะพูดถึงเรื่องเงินเดี๋ยวคุยเรื่องบ้านนิดนึงใช้ชีวิตมุมบ้านยังไงบ้างพี่แนะนำหน่อยได้ไหม
อืม ครับ โอ้ยบ้านพี่ก็บ้านเล็กๆก็
ไหนไหนอาพาทัวร์พาทัวร์นิดนึงพาทัวร์นิดนึง
พาทัวร์พาทัวร์ พาทัวร์ ตรงนี้ก็เป็น นี่จะมีเปียโนเพิ่งไปยืมของ พี่ชายมา ไม่ใช่เปียโนเขาเรียกว่า คีย์บอร์ดไฟฟ้าพระพายกำลังเรียนคีย์บอร์ดอยู่จริงๆจังๆผมก็เล่นเป็นด้วย
คือพี่แบงค์เล่นเป็นด้วย สักท่อนได้ไหม
ไม่เอาไม่เอา <laughs> ไม่เอาไม่เอา
<laughs> เดี๋ยวไปดูคลิปอื่น
เดี๋ยวไปดูที่คลิปอื่นไปดูคลิปอื่นแล้วก็ตู้นี้ กิจกรรมประจำบ้านก็คือบอร์ดเกมครับ
บอร์ดเกม
ผมจะมีบอร์ดเกมเยอะมากเนี่ย Ticket to Ride พิภพดาวอังคาร Everdell Splendor มีหมดแล้วก็นี่ตู้หนังสือ
มีหนังสือแนะนำไหมพี่สักเล่มตอนเนี้ยที่พี่ฮิต
หนังสือ ที่เพิ่งจะซื้อมาตอนเพิ่งจะซื้อมาเลยนะเพิ่งจะซื้อมาแล้วอ่านไปประมาณบท2บทก็เล่มนี้ Chip War
ชิบะ
เป็นเรื่องของแบบว่าไอตัว chipmunk มันทะเลาะกัน
ฮะใช่เหรอไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นเรื่องของ สงครามชิปไอตัว semiconductor ของไออเมริกา กับตัวจีนคืออธิบายว่าทำไมมันถึงสงครามครั้งนี้มันถึงสำคัญและตัวชิปเนี่ยมันเป็นจุดเปลี่ยนว่าใครที่เป็นผู้นำในชิปอาจจะเป็นผู้นำในโลกยุคใหม่เลยขนาดนั้นก็เลยแบบเฮ้ยซื้อมาอ่านมันสนุกดีแล้วก็ผมคิดว่าเขียนสนุกด้วย เพราะนั้นใครที่สนใจเรื่องนี้นะแล้วก็แบบว่าเป็นสายแบบว่าลงทุนในหุ้น growth ในหุ้นเติบโตในหุ้น tech ผมว่าหนังสือเล่มนี้ไม่ควรพลาด
มาคุยเรื่องกองทุนกันต่อพี่
ครับ
พี่ถามนิดนึงพี่แบงค์กองทุนลดหย่อนภาษีเนี่ยพี่ซื้อทุกปีถูกปะ
ใช่ต้องซื้อทุกปีต้องซื้อทุกปี
มันสำคัญยังไงพี่แบงค์
สำคัญตรงมันลดหย่อนภาษีได้ไง อย่างเราเนี่ยฐานภาษีมันสูง
<laughs> อืม
ฐานภาษีคือพี่ต้องซื้อเต็ม max เลยก็คือเต็ม500,000ก็ มันก็ขึ้นอยู่กับรายได้เพราะว่าวิธีการซื้อว่าซื้อได้เท่าไหร่มันคือ 15% ของรายได้พึงประเมิน
อืม
นั้นเอารายได้ทั้งปีเราอะมาเท่าไหร่แล้วเอาไปคูณ 15% นั่นคือซื้อได้สุทธิเยอะสุดแต่ว่าจะไม่เกิน 500,000 ไอ้ไม่เกิน
อืม
500,000เนี่ยผมคิดว่าใครที่เคยลงทุนกองทุนลดหย่อนมานะทรมาน
อืม
เพราะว่าก่อนหน้านี้ LT มันมี LTF กับ RMF LTF กับ RMF เนี่ยมันแยกวงเงินกันคนละ 500,000 มันแปลว่าซื้อสุทธิได้ล้านหนึ่ง
อืม
พอเห็นภาพใช่ไหม
อืม
ตอนนี้กลายว่า SFF กับ RMF มันใช้วงเงินเดียวกันมันเลยซื้อเต็มที่ก็คือได้แค่ 500,000 บาท
อืม
แต่เราก็ยังจำเป็นต้องซื้อเพราะว่าค่าลดหย่อนมันอะเป็นไปตามฐานภาษีไง คุณฐานภาษี 20% สมมุตินะซื้อ 100,000 คุณก็ได้ cashback ไอตัวภาษีคืน 20,000 บาท แต่ถ้าคุณฐานภาษี 35% อะ cashback คุณไม่ใช่ 20,000 นะ cashback คุณ 35,000 มันเยอะขึ้นมาทันทีนะ เพราะฉะนั้นมันก็ผู้เสียภาษีทุกคนเนี่ยมีหน้าที่ในการพิจารณานะตัวสิทธิพิเศษในการลดหย่อนภาษีซึ่งกองทุนรวม SSF RMF มันตอบโจทย์ครับ
พี่เชื่อว่าผมไม่เคยซื้อเลย
เอ้า
ครั้งแรกเนี่ยที่มาถามเนี่ยก็เลยมาปรึกษาเนี่ยพี่มันเท่ากับผมเสียสิทธิ์ตัวเองเลยปะอย่างเงี้ย
อาจจะไม่เสียสิทธิ์ถ้าคุณเพิ่งเริ่มต้นเป็นมนุษย์เงินเดือนนะฐานภาษีคุณยังไม่สูง เพราะว่ากองทุนทั้ง SSF RMF เนี่ยมันมีเงื่อนไขในการถือ SSF คุณต้องถืออย่างน้อย10ปีสมมติฐานภาษีคุณ 10% อ่ะ ก็คือคุณเสียภาษี 10% ของรายได้ 10% เอามาหาร10ปีก็คือคล้ายๆกับว่าได้ return กลับมา ปีละ 1% มันก็ฝากเงินเราก็พอได้ถูกไหมเพราะฉะนั้นสำหรับคนเริ่มต้นทำงานเนี่ย เห็นด้วยว่าอาจจะไม่ได้น่าสนใจขนาดนั้นแต่มันก็น่าสนใจในแง่ของการปลูกฝังวินัยการออมไงเพราะว่า SSF กับ RMF เนี่ยเงื่อนไขของมันสำคัญคือถ้าคุณได้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีไปแล้วคุณห้ามขายคืนระหว่างทางการไม่ขายคืนระหว่างทางแล้วซื้อมันต่อเนื่องทุกปีเนี่ยมันทำให้เงินสะสมมูลค่าของคุณมันค่อยๆเพิ่มขึ้นไปคนนึกภาพออกไหมพอมันเพิ่มขึ้นไปมันก็เป็นวินัยว่าเราไม่ได้ซื้อไปเพื่อจะเก็งกำไรขายออกมาแล้วมันก็ตอบโจทย์ชีวิตเราในระยะยาวซึ่งผมเจอหลายๆคนเลยตั้งแต่เป็น Investment consultant ที่ธนาคารตอนอดีตตอนยังไม่ได้มาตั้งบริษัทนะหรือเจอคนรู้จักหลายๆคนเลยคือเขามีพอร์ต RMF อยู่จากเริ่มต้น1ล้านนะ ผ่านมา10กว่าปีอย่างเงี้ยจาก1ล้านขึ้นมาเป็น4ล้าน5ล้านอ่ะ 4-5 เท่าอ่ะ ภายในเวลา10ปีที่ผ่านมาแล้วเขามาดูอีกทีเฮ้ย ตกใจทำไมมันเยอะขนาดนี้ สาเหตุที่เขาทำได้คือเพราะเขาลืม <laughs> ขายไงลืมดู
อืมอืมอืม
มาเห็นอีกทีหนึ่งนั่นแหละมันคือการทำงานของดอกเบี้ยทบต้น
อืม
ที่เรียกว่า compound interest rate สิ่งมหัศจรรย์อันดับอะไรอันดับที่8ของโลกที่ไอน์สไตน์ให้ไว้นั่นแหละก็คือยืดระยะการลงทุนให้ยาวมากขึ้นเราจะได้สิทธิประโยชน์ด้านนี้ด้วย
โอ้โหพูดยาวมากเลยพี่เอาจริงก็เข้าใจนะ แต่คราวนี้ถามนิดนึงพี่ซื้อหรือยังดีกว่า ปีเนี้ย
ก็รอจังหวะตลาดแบบนี้แหละเขาบอกว่าเนี่ยนะช่วงตั้งแต่กลางเดือนตุลาเป็นต้นไปนะ
อืม
ดวงเมืองจะเปลี่ยนเพราะว่าราหุลจะเคลื่อน มันแปลว่าจังหวะการลงทุนโอกาสตรงนี้เริ่มจะกลับมาแล้วเราก็เริ่มเห็นหลายๆอย่างก็คิดว่าทักมาอย่างนี้ก็คงจะซื้อตอนนี้แหละครับ
งั้นพาขึ้นไปดูได้ไหมพี่ไปกดซื้อเลยดีกว่า
พี่ปกติพี่ Morning Brief ที่ชั้น2ข้างบนเดี๋ยวพาไปดูห้อง
อ่าโอเค
แล้วก็พาไปดูว่าเงื่อนไขอะสมมุติว่าอยากจะศึกษาข้อมูลอะไรไงอะ
อืม
ใช้แพลตฟอร์ม FINNOMENA ในการศึกษาเรื่องนี้ยังไงบ้างเดี๋ยวไปดูกัน
อ่ะ แนะนำไงดีเริ่มต้นอืม
เริ่มต้นก่อนก็คำนวณก่อนว่าปีนี้ของตัวเองอะรายได้พึงประเมินเท่าไหร่
อืม
แล้วเราก็สามารถซื้อได้ 15% คราวนี้รายได้เท่าไหร่ก็ไปเปิดกลางตารางใน Google ดูก็ได้ว่าฐานภาษี ของเราในแต่ละขั้นบันไดเนี่ยมันเป็นเท่าไหร่
อืม
ผมคิดว่าถ้าต่ำกว่า 10% อาจจะไม่จำเป็นต้องซื้อ
อืม
ถ้าสัก20ขึ้นไปอย่างเงี้ยเรามาดูกันต่อว่าเป็นยังไงบ้าง
อืม
นะ วิธีก็ต้องเลือกกองที่เราชอบ
ท่องเที่ยวชอบด้วยอ่ะอย่างสายพี่นี่คือยังไงพี่อธิบายนิดนึง
สายพี่เนี่ยพี่ชอบเนื่องจากว่าเป็นลงทุนระยะยาวอีก10ปีข้างหน้า เพราะฉะนั้นวิธีการก็คือ ขออะไรที่เชื่อแน่ๆว่าอีก10ปี จะดีอย่างที่หนึ่งนะ และอะไรล่ะที่10ปีที่จะดีพี่ก็มักจะซื้ออะไรที่มันล้อไปกับเขาเรียกว่าเทรนด์การลงทุนของโลกที่เรียกว่า megatrend megatrend คือภาพการลงทุนระยะยาวที่ยังไงอะโลกมันจะไปสู่จุดนั้นแน่ๆ ซึ่งถ้าลองมองย้อนกลับไปมันก็มักจะเป็นพวกหุ้นเทคโนโลยีนี่แหละที่หุ้นแพลตฟอร์มที่เกี่ยวกับเรื่องโซเชียลมีเดียที่มันเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วก็ disrupt วงการ ก็มักจะชอบหุ้น tech เอาไว้อยู่ในพอร์ตเนี่ยหลักๆถ้าเป็นพอร์ตถือยาวอันนี้ถ้าพูดถึงหุ้น tech ไปปุ๊บ แล้ว tech ที่ไหนที่มันเก่งที่สุดในโลกก็มักจะเป็นหุ้นอเมริกาซะเป็นส่วนใหญ่ ประกาศผลงานไตรมาสไหนไตรมาสไหนมานะก็ beat expectation กำไรดีกว่าคาดโตต่อเนื่องจริงๆแถมพอใครจะมีคู่แข่งมามันใช้นี่เลย Tech War Trade War อย่าง Chip War หนังสือที่ให้ดูอย่างเงี้ย ก็กีดกันคนอื่นได้มาตลอดมันก็เลยทำให้เขายังคงความเป็นผู้นำอยู่ นั้นเนี่ยผมก็เลยเป็นสายว่าพอลงทุนยาวๆนะ หุ้น tech และอยู่ที่อเมริกาเป็นหลักก็เวลากดซื้อนะเข้ามาดูก็กดซื้อปุ๊บเนี่ยเพิ่มรายการคำสั่งได้ ปื๊ดเข้ามาก็เลือกกองทุนที่ชอบ อ่ะผมเลือกกองทุนหนึ่งที่ผมคิดว่าปีนี้ซื้อแน่ๆ ซื้อเลยตอนนี้ดีไหมเนี่ยซื้อเลยไหม
ชื่อกองว่า ได้พี่
ซื้อเลยซื้อเลย ซื้อเป็นตัว Mega 10 SSF นี่
ซื้อให้เห็นนะว่าซื้อจริงนะเนี่ยอันเนี้ยซื้อจริง
ซื้อจริงเลยซื้อจริงเลย ขอถั่วแบ่งสักประมาณสัก 2-3 ไม้แล้วกันวันนี้เอาแค่แสนเดียวก่อน
ๆอ่ะ
ตัดรายการวันนี้
เฮ้ยพี่ไม่ DC อง CA เหรอพี่ซื้อไม้แบบไม้ใหญ่ๆเลยใช่ไหม
ไม่ก็เพราะว่าสาเหตุมันเป็นเพราะว่าเราลงทุน
คือ
500,000 ไงเราเต็มสิทธิ์
อืม อืม
แสนหนึ่งมันไม่ถึงมันก็เรามีเหลือเวลาอีก3 เดือนมันจะไป
อ๋อ
DCA อะไรเยอะ
อืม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 เข้าใจแล้วอืม
ถูกไหม ก็ลงทุนได้เลย อ่ะกดเลย นี่แล้วก็จะมีรับรหัส OTP เราก็รอ OTP แป๊บเดียวครับ
A few moments later.
เรียบร้อยส่งคำสั่งแล้วเรียบร้อย
นี่ก็ซื้อได้เลยแสดงว่าดูคลิปเสร็จนี่คือก็กดแค่นี้
ง่ายมาก
ง่ายมากอืม
ง่ายมากแต่คราวนี้ก็อาจจะมีความเห็นว่าเอ้ยแล้วกองทุน Mega 10 อย่างเงี้ยมันดีจริงเหรอก็สามารถใช้แพลตฟอร์ม
อืม
FINNOMENA ได้นะในการดูอ่ะมาดู ก็ search ที่ชื่อกองทุนอ่ะ Mega 10 SFF อ่ะ Mega 10 FFF ก็ทุกกองทุนในโลกเนี้ย เริ่มต้นที่ IPO 10 บาท
อืม
เพราะนั้นเราจะรู้ได้ไงว่าเฮ้ยตอนนี้ performance เป็นยังไงเมื่อเทียบกับวันตั้งต้น อย่าง Mega 10 ตอนนี้ 14.58 ก็บวกขึ้นมา
แสดงว่าแพงกว่าเดิม4 บาท
45%
45%
45% ภายในเวลาเนี่ยไม่ถึงปีหนึ่งโอ้โหวิ่งดีมากๆ
อืม อืม
เราก็สามารถเข้านะครับใน แพลตฟอร์ม FINNOMENA ก็เนี่ยมีกราฟ NAV ให้ดู แล้วก็มียอดมูลค่าทรัพย์สินสุทธิคือเฮ้ยแล้วมีคนซื้อเข้าไปในกองพวกนี้เยอะเท่าไหร่เราก็จะเห็นว่ามียอดการลงทุนสะสมอย่างต่อเนื่องนะก็เป็นกองทุนที่คนไทยก็ค่อยๆทยอยสะสมไป
อืม อืม
อ่ะแล้วก็มาดูได้หนังสือชี้ชวนของบลจ.ไหนอ่ะกดเข้าไปดูในหนังสือชี้ชวนก็เป็นการดูข้อมูลรายละเอียดกองในรายละเอียดเพิ่มเติมอ่ะเราเข้าไปดูกันเนี่ยฮะ จริงๆกอง Mega 10 เนี่ยมันลงทุนในหุ้น 10 ตัวที่เป็น global brand แต่ว่าเวลาเราดูใน Fund Fact Sheet เนี่ยเขาจะบอกแค่เพียง 5 อันดับแรก ซึ่ง 5 อันดับแรกจริงๆแล้วคือมันแทบจะ equal weight แล้วเพราะหลักการของกองทุนคือมีเงิน100 บาทเอามาหาร 10 แล้วลงทุนทุกตัวเฉลี่ยเท่ากัน นี่วันจันทร์เพิ่งจะบอกให้นักลงทุนแคปจอนี้ไปตอนที่ไลฟ์กับคุณหยงกับคุณเจษ
นะ
P&G Tesla Apple Meta Amazon Microsoft Alphabet JP Morgan Visa Mastercard นี่คือ 10 แบรนด์ชั้นนำที่ list อยู่ในตลาดหุ้นอเมริกา และสร้างผลตอบแทนอย่างดีเยี่ยมเลยตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมา
อืม
แล้วจะเห็นว่าใน 10 ตัวนี้ 6 ตัวคือหุ้น tech นะ Tesla Apple Meta Amazon Microsoft แล้วก็ตัว Alphabet ซึ่ง 6 ตัวนี้พี่เชื่อว่าได้ประโยชน์จากเรื่องไอ้เกม Tech War ไอ้เกม Chip War เนี่ยคือเขาใช้ชิปแล้วก็ Semiconductor ในการประมวลผล Big Data หรือตัว AI ของเขา เกมผู้ชนะของ AI เนี่ยคือใครที่มี Data เยอะ แล้วมีความเร็วในการประมวลผลที่มากกว่าคนอื่น คนนั้นคือผู้ชนะ ซึ่งผมคิดว่า 6 ตัวเนี้ยยังไงก็ยาวๆ ก็น่าจะได้
อืมอ่ะสมมุติถ้าแบบอันนี้คือ cat ของเทคโนโลยีซึ่งพี่ชอบอยู่แล้ว
ใช่
มีกองอื่นไหมพี่สมมุติถ้าแบบเอาผมอาจจะเป็น trend following แบบพี่แต่เอออาจจะสนใจอย่างอื่นอ่ะอืม
มี
อ่า
กองหนึ่งที่ชอบนะสำหรับกองลดหย่อนภาษีคือ กองนี้ KFG Brand
คืออะไรอ่ะ
เคยได้ยินไหม
ไม่เคยเลยเอาจริง
KFG Brand เนี่ยไอกองทุนแม่ของเขาชื่อว่า Morgan Stanley Global Brand คำว่า Global Brand ในที่นี้คือแบรนด์ที่อยู่ในใจของผู้บริโภค ไม่ว่าเขาจะออกสินค้าอะไรมา คนก็พร้อมที่จะซื้อ คนก็พร้อมที่จะตามหา เดี๋ยวพาไปดูกันว่า
ๆอืม
ไอกองเนี้ยเขาไปลงทุนเนี่ยหน้าตัว Top 10 Holding เนี่ยคือใครบ้าง วิธีการนะมาดูที่หน้าจอผม เอาชื่อกองเนี่ย search เลย JP เอ้ยไม่ Morgan Stanley Investment Fund Global Brand แนะนำว่ามันก็จะขึ้นมาที่ Google ใช่ไหมแนะนำให้ลองดูใน
อืม
Financial Times เนี่ยเว็บของ Financial Times ชื่อ markets.ft.com จะมีทั้งหมดเลยครับเนี่ย summary ว่ากองนี้ตอนนี้เนี่ย มีไซส์เท่าไหร่ เป็นคลาสอะไร แล้วก็มีชาร์ตของ Master Fund ให้ดูเนี่ย นี่ มีชาร์ตให้ดูด้วย ย้อนหลังยาวๆ สั้นๆ หน้าตา pattern เป็นยังไง แล้วก็มีนี่ holding holding ซึ่งก็คือเขาถือหุ้นอะไรบ้าง
อ่ะไหนมาดูหน่อยพี่
นี่นี่นี่ ดูนี่ Microsoft Philip Morris SAP Accenture
อื ม เดี๋ยวพี่ Philip Morris นี่คืออะไรอ่ะบุหรี่ปะเนี่ย
ใช่
คุ้นๆใช่ไหม
ใช่ใช่
อืมอืมอืม
เนี่ยวีซ่าก็มี Danaher Thermo Fisher
อืม
Intercontinental Exchange Blackstone นี่
โอ้แต่เขาหลากหลายนะพี่ไม่ได้ไป
ค่อนข้างหลากหลายโดยที่เนี่ยตัว
ไม่ได้ไป
sector ที่เขาถือเนี่ยประมาณ 25%จะเป็นหุ้นกลุ่ม tech
อืม
แล้วก็ consumer brand เนี่ย product เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 25%แล้วก็มี
อ่ะ
healthcare บ้างบางส่วน
อืม
พวกนี้
โอ้สองกองไอ้เน้นเป็นไงพี่แล้ว performance ตอนนี้เป็นไงมั่งอ่ะ
ถ้า performance ตอนนี้มาดูของในไทย performance ของกองนี้นะ year to date ผลตอบแทน year to date ปึ๊ดยังไม่ไปไหน
อืม
2%
อืมอืม
ยังไม่ไปไหน 2%แต่ถ้าคุณดูยาวๆนะอยู่ยาวๆอ่ะ1ปีเนี่ย
อืมอืม
ปีหนึ่งที่ผ่านมาบวก 11% อ่ะถ้า 3ปีเนี่ยจริงๆ
อืม เอาแล้วไหมพี่11% เนี่ย
มีช่วง peak นะวิ่งขึ้นไปตอนปี 2020 ปี 2021 อะ
อืม
NAV ขึ้นไปถึงแบบ 18 บาทอะ
อืม
แล้วนี่มันย่อลงมา
อืม
ย่อลงมันย่อลงมารับเรา
อืมเออเออ
มันย่อลงมารับเราเนี่ยน่าสนใจ
อ่า อืมอืม
ตอนนี้ซื้อได้ไหมพี่คิดว่ามันก็กระจายพวก global brand พวกนี้พวกสินค้าพวก consumer พวกเนี้ยมันมีความเป็น defensive พอมันมีความเป็น defensive ก็คือว่า มันอาจจะไม่วิ่งหวือหวาอย่างหุ้นแบบว่า tech จ๋าอย่างกอง MEGA 10 อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ แต่ว่า ถ้าอเมริกาไม่ recession ถ้าจีนกลับมานะเศรษฐกิจไม่ชะลอตัวกลับมามีการกระตุ้นการบริโภค GDP โลกกลับมาฟื้นอีกครั้งหนึ่ง consumption กลับมา กองพวกนี้ยังไงมันก็ฟื้นขึ้นมาด้วยเช่นเดียวกัน ก็ถือว่าเป็นการกระจายความเสี่ยง มีกองหุ้น growth แล้วก็มีกองหุ้น defensive ที่เป็น global brand ไว้ด้วยเนี่ยก็ทำให้พอร์ตเนี่ยค่อนข้างสมดุล ส่วนตัวพี่อะรอบนี้น่าจะซื้ออยู่เนี่ยประมาณ 2 หรืออาจจะ 3 กองอาจจะเพิ่มอีกสักตัวหนึ่ง
อืม
เท่านั้นก็อาจจะใส่เข้าไปอีกอย่างละ 2ก็คือกลายเป็นว่าก็จะเป็น
อืม
MEGA 10 200,000 KFG Brand 200,000 อีก100,000ที่คิดจะซื้อเนี่ย
อืม
อาจจะไปดูที่ country growth
Country Growth คืออะไรอ่ะอืม
ก็คือไปดูการเติบโตที่เป็นมาจากประเทศไม่ได้มาจาก sector
อื
ก็คืออาจจะปีนี้อาจจะเป็นปีแรกที่ซื้อเวียดนาม
มอง เวียดนาม
ปีนี้อาจจะเป็นปีแรกที่ซื้อเวียดนามดูอยู่ชอบอยู่
เวียดนาม ทำไมถึงชอบอ่ะพี่
ผมชอบ คือชอบตั้งแต่อาจารย์นิเวศ มาคุยกับเราที่งานสัมมนากับ Principal แล้วผมก็ชวนแกมาออก What's Happening แล้วคุยกับแกเรื่องหุ้นไทยนะ แต่แกวกพาไปที่เวียดนาม แล้วแกก็บอกว่าพอร์ตแกอีกครึ่งหนึ่งของแกเนี่ย บอกว่าตอนนี้เวียดนามคิดอยู่ประมาณ 20-30%ของพอร์ต แกคิดว่าอีกประมาณเนี่ย5-10 ปีข้างหน้า เวียดนาม จะประมาณเกินครึ่งของพอร์ตที่แกมี โดยที่ไม่ได้ใส่เงินเพิ่มก็แปลว่าแกเชื่อในเศรษฐกิจเวียดนามมากๆ แล้วตัวเศรษฐกิจเวียดนามมัน playbook มันคล้ายๆกับ VI รอบที่แบบว่าเฉิดฉายจากหลังต้มยำกุ้งมา
อืมอืมอืม
คือประเทศเขายังต้องการลงทุนใน infrastructure คนวัยแรงงานเขาเยอะต้นทุนค่าแรงเขายังถูก แถมเขาอยู่ในข้อตกลงการค้าเสรีที่ขายได้ทั้งจีน ขายได้ทั้งอเมริกา มันก็จึงรอเม็ดเงินลงทุนต่างชาติเข้าไปที่เวียดนามค่อนข้างเยอะด้วย มันดูทุกอย่างมันเอื้อว่าเศรษฐกิจเวียดนามยังน่าจะเติบโตในระยะยาว เห็นในมุมนี้ก็เลยคิดว่า เราแบบเราเคยคิดแต่ RMF SSF เนี่ยอยู่ในหุ้นอเมริกา
อืม
ปีนี้อาจจะต้องคิดใหม่ต้องกระจายบ้าง
อืมโหได้ความรู้พี่แบงค์
ครับ
อ่ะสมมติสุดท้ายแล้วเดี๋ยวผมจะไปกดซื้อตามพี่แล้ว
อืม อ่ะ
พี่อยากให้พี่ฝากอะไรถึงคนที่กำลังจะซื้อเรื่องกองทุนลดหย่อนภาษีละหน่อยว่าแบบมีอะไรที่เขาควรจะรู้หรือมีอะไรที่เขาควรจะต้องปฏิบัติบ้าง
ครับผม เรื่องภาษีเนี่ยเป็นเรื่องที่เราควรจะหาเขาเรียกว่าใช้สิทธิ์ ที่พึงมีของประชาชนนะเราไม่ได้กำลังจะเลี่ยงภาษี
อืม
เรากำลังจะใช้สิทธิ์นั้นเพื่อให้เงินมันกลับมาสู่กระเป๋าเราอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น มีเงินมากขึ้น เมื่อมีเงินมากขึ้นมันก็แปลว่าเราจะเกษียณแล้วมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ถูกไหมเมื่อเป็นอย่างนั้นมันก็แปลว่าใช้เถอะคุณจะใช้ช่องทางในการลดหย่อนอะไร พยายามใช้ให้มันเต็มสิทธิ์ที่มี มีลูกก็ใช้สิทธิ์ลูก มีบุพการีก็ใช้สิทธิ์บุพการี อย่างเนี้ยผ่อนบ้าน ดอกเบี้ยบ้าน100,000ก็เอาไปลดหย่อนภาษีก็อย่าลืมด้วยอย่าก็ต้องไปใช้สิทธิ์ให้มันได้ด้วยเหมือนกัน ซื้อประกันก็ได้ กองทุนก็เป็นอีกมุมมองหนึ่งก็เป็นอีกเครื่องมือการลงทุนหนึ่งที่มันสามารถที่จะประหยัดภาษีได้ แล้วคือมันหาได้ไม่เราก็ไม่รู้นะสิทธิภาษีแบบเนี้ย มันจะอยู่กับเราไปอีกนานไหม
อ๋อเพราะจริงๆกฎหมายเปลี่ยนตลอด
กฎหมายสามารถเปลี่ยนได้ตลอด เพราะนั้นเราไม่ใช้วันนี้ วันหน้าไม่มีคือโทษใครไม่ได้นะ โทษเราวันนี้นั่นแหละที่เราไม่พร้อมลงทุน แล้วผมเชื่อว่าลงทุนเนี่ย ถ้าเราศึกษาข้อมูลอย่างดี ศึกษาข้อมูลอย่างลึก อยู่ในเทรนด์ที่ถูกต้องแล้ว 10 ปีโอกาสขาดทุนยังไงก็ยาก แถมได้มาก่อนเลยคือได้เครดิตจาก tax เนี่ยจากภาษีเนี่ยมาก่อนเลยในปีหน้า มันหายากนะการลงทุนที่เป็นแบบนี้ มีแต่เมืองไทยเท่านั้นมีแต่นักลงทุนไทยเท่านั้นที่สามารถทำได้นั้นใช้สิทธิ์กัน
อย่าลืมซื้อกองทุนลดหย่อนภาษี SSF และ RMF ปีนี้มาซื้อที่ FINNOMENA Fund เปิดบัญชีง่ายให้คำแนะนำดีที่สำคัญรับฟรี 130 ฟินตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 28 ธันวาคม 2566 เป็นต้นไปคำเตือนผู้ลงทุนควรทำความเข้าใจลักษณะสินค้าเงื่อนไขผลตอบแทนความเสี่ยงและศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับสิทธิประโยชน์ทางภาษีที่ระบุไว้ในคู่มือการลงทุนในกองทุนรวม SSF และ RMF กรณีที่ไม่ได้ปฏิบัติตามเงื่อนไขภาษีจะไม่ได้รับสิทธิประโยชน์ตามเงื่อนไขกองทุนสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่บริษัทหลักทรัพย์นายหน้าซื้อขายหน่วยลงทุน FINNOMENA จำกัดในช่วงเวลาทำการตั้งแต่ 9 น.ถึง 17 น.ที่หมายเลขโทรศัพท์ 02 026 5100 และทาง LINE @FINNOMENA Port